ขึ้นมานั่งได้น้องมันบ่ไปบ่
ไปกันวะ
<laughs> บ่ไปบ่สินอนแล้วบ่นอนนำเด็กน้อยอยู่นี่บ่บายบายเด้อบายบายกินข้าวกับยังค่ะ ไปน้องมันสิเป็นไก่ได้ป่ะนี่น้องมันมาครั้งแรกก็ยังเป็นไก่เย้พอแล้วบ้านนาทางที่นี่คือโรงเรียน พวกเจ้าเห็นยังเมื่อกี้นี่
เอาลืมล้าง
นี่จัดไปน้องมันมื้อนี้เต็มที่ <laughs> เบิ่งคนย่างนำกลนี่ล่ะ
งัวนะ
โอเควันโตจัดการเลยวันนี้แกะเสือกก่อนแกะเสือกแล้วเขาก็เอาลงมา คนเครื่องคนข้องลงก่อนโอเคเนาะสบายดีสบายดีเนาะ
สบายดีสบายดี
สบายดี <laughs> สบายดีเมื่อสุผู้สุคนเลยเนาะการยังบ่ทันโหดไส้เทื่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ห้าก็กินข้าวแล้วแล้วก็ลงมาที่รถเนาะสิเดินทางต่อมันบ่น้องมันหรือสินอน
กลับคืนบ้าน
สิกลับคืนบ้านโอ้โหมาตรงนี้สิกลับคืนบ้านละโอเคเนาะทุกคนเนาะอันหลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็สิพาทุกคนเดินทางไปหาจุดหมายของเฮาเนาะหรือว่าเป้าหมายก็คือบ้านนาทางนั่นเองทุกคนเริ่มออกเดินทางเลยเนาะแต่ว่าเบิ่งโซเฟอร์เฮา <laughs> โอเคนะทุกคนนะเดี๋ยวเตรียมโตแล้วก็พากันออกเดินทางกันก่อนบัดนี้ เจอกันที่บ้านนาทางเด้อบัดนี้
บายบาย
บนโตน้องมันถ้ามาอันนี้เอาไปเฮ็ดหยังนี่เอาไปเฮ็ดหยังวะอันนี้น่ะ
เอาไปให้แบบอายเฮ็ดนี่นะ
ลองเฮ็ดเบิ่งดูเอาไปเฮ็ดจังใดน้องมันบนโตบอกว่าเอาไปเฮ็ดจังใด
บ่หูเอาไปกิน
ไอเฮ็ดให้
เอาไป
ใส่ป้าบ่นะใส่ป้าบ่
เบิ่งดูไอ
เอาไปรับประทาน
โอ้ เอาไปเฮ็ดจังซี่เนาะโอ้นี่เลย
ไปรับประทาน
อันนี้คือคำตอบเนาะ
เอาไหมแข่งสูงเนาะ
คำตอบที่ตอบกับน้องมันว่านี่เอาไปเฮ็ดจังซี่มากล้วยนะ
เอาสิมาคุยนะ
แซ่บเนาะ
อืม
<laughs> โอเคปะเอาอันผ้าออกแล้วก็ขึ้นแล้วก็
มากินได้
เอ้ย
ไป
ค่อยกินได้
บนโตเห็ดยังหัน
กำลังแกะขนมให้อาโซ่ไอ้น้องที่ว่ากำลังป้อนข้าวกันอยู่
อ๋อแกะขนมให้ซ้อยน้องกำลังป
ว่าป้อนข้าวน้องเป็นป้อนข้าวกันได้
อนเขาเนาะปอนข้าวน้องเด้อบ่แม่นปอนเข้ากันเนาะน้องยังปอนบ่เป็นเทื่อ โอเค
เอามาจาก สี่ เอาขนมแทรกๆนั่นก็ได้เออแทรก
เออนี่ขนมอมตัวนี้นะ นี่เลย
นี่มัน
ผมไป
บายบายเด้อ บายบายกินข้าวกับยังค่ะ โอ้กินข้าวกับบังอึ นี่เลยกำลังเอาข้าวให้น้องกินมันบ่ มาให้น้ำไผ่นี่
น้ำป้อนน้ำนี่
โอ้พ่อกับแม่ละกะซอกไอ้น้องนี่สี่คนเนาะ นี่ได้ขนมแล้วกินข้าวแซ่บๆเด้อบัดนี้ได้ขนมล่ะ บ๊ายบาย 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 ขึ้นมานั่งได้น้องมันบ่ไปบ่
ไปกัน
<laughs> บ่ไปบ่สินอนแล้วบ่ นอนนำเด็กน้อยอยู่นี่บ่
นอนข้างทางนี่แหละ
นอนข้างทาง น้องวันเป็นอะไรท่องเที่ยว
ก็ดีอยู่
ก็ดีอยู่
<laughs>
แต่ว่าถ้าน้องมันเป็นคนบ้านนะทางน้องมันสิเฮ็ดได้
สิบ่ไปสัญญาแล้วสั้นแล้ว
บ่ไป
อยู่แต่เฮือนแต่
อยู่ในเฮือนวะ
บ่ไปในเมืองแล้วเนาะบ่ไปไสยาแล้วสิอยู่แต่ในเฮือนว่าซั่น
ไปแล้ว
คิดถึงสวรรค์นั้นใจจะขาดอยู่แล้ว ด้วยฮักน้องแก้วที่งามโสภา ลาวัน ดังหนึ่งนางฟ้าลงสู่ดินเหมือนว่าพระอินทร์นั้นลงมาปั้น ให้อายนอนฝัน ถึงน้อง หัวใจอายนี้แม้นมีทางถอดออกได้ อายก็ถอดไว้ให้นวลน้องนางครอบครอง จะอยู่ขอบฟ้า ถิ่นแดนใดถึงจะแสนไกลอายก็จะต้อง กลับมาหาน้อง จากวัน สายน้ำคงไหลหลัง เปรียบไปก็เหมือนดัง น้ำใจอายไหลมานั้น ขอให้น้องเจ้าจงสงสาร อย่าปล่อยอายเลยผ่าน แดนสวรรค์แห่งนี้ไปไกล เวียงจันทร์สวรรค์นั้นไกลกันสุด ขอบฟ้า แต่อายจะมาคู่เคียง
นี่เลยบ้านหน้าทังฮอดแล้วหัวบ้าน <laughs> ยังบ่ทันได้เข้าไปในหมู่บ้านเทื่อ
หัวทางเข้าบ้าน
หากยอม
มา
ว้าว
พอคนหลายเนาะบ้านก็เจ้าคึกคืนนะวัยรุ่นหลาย อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ โอ้สวนกล้วยไปตั้งกันเลย ปลูกเป็นแถวเลย กล้วยบ้านบ่หรือกล้วยป้า นี่บ่ <laughs> นี่ในครูอาจารย์ของโรงเรียน
นี่ มาแล้วมาแล้ว
ฮอดแล้วเด้อฮอดแล้วเด้อ
เปรียบไป
<laughs> เอออยู่นี่ โอ้โห
ไปน้องมันสิเป็นไกด์ได้ปะนี่ น้องมันมาครั้งแรกก็ยังเป็นไกด์ ครั้งแรกก็เป็นไกด์แล้วเนาะน้องมันนี่เนาะ โอ้โอ้ผู้สาว ผู้สาวเคลื่อน <laughs> ผู้สาวเคลื่อนกอง
เราเพื่อนไอ้
จันทร์สวรรค์นั้นไกลกันสุด
เพื่อนฮะ
ขอบฟ้า แต่อายจะมาคู่เคียง
ไปเอาเสื้อขยะมาเสียพัดเดียวอยู่
เอ้ยฟาร์มกับพื้นเดียวอันปก เกิบมาช่วย <laughs> คืนนี้เอ้ยฟาร์มสินุ่งตอนนั้นแหละนอนนำน้องมันน่ะได้อยู่บ่
ได้
กันเฮาเอาไว้ หากยอม
เป็นจังไดเหตุการณ์เมื่อกี้ไป
โมเฮียนคุณนะ
เป็นจังไดเหตุการณ์
ว่านั่นอันนี้คันว่าค่อยขับรถจักรไหม
โอ
ยันต้กแล้วแหละ
เนี่ยเมื่อกี้นี้เราก็ตกเมื่อกี้นี่
นี่บ่เราตกนี่บ่
เลือก
เออ
เราหักมานี่เราไปนี่
โอเค
ง่วยลงที่แล้วก็เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
ไม่ทันเลย
เย็นแต่ยังก็พัดแต่
<laughs> ลงจูงอ๋อน้องคันเป็นน้องมันน้องมันสิลงจูง ยังไปเบิ่งโรงเรียนประถมอันนี้แม่นโรงเรียนประถมว่าซั่น
ไปแล้วนี่ผมบอก
จังหวะนี้เจ้าพ่อที่เฮ็ดอยู่โรงเรียนประถมนี่
มันโม่เลยเนาะ
อ๋อเรียนใส่เสื้อตัวไว้
<laughs> ไก่นำเที่ยว
พี่ไปทางนี้ไปโรงเรียนอ่ะโรงเรียนไปทางนี้เนาะ นี่ไปเบิ่งโรงเรียนก่อน มาฮอดแล้วเนาะมาฮอดกันรีวิวโรงเรียนเลย
โอ้มีสะพาน
บ่เว้ายาว
โรงเรียนกันโอ้มีสะพานเอาไหม
ใจคักว่าสันน้องมันโอ้
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยมัน
มีนิดหน่อยครับ
โอ้ได้ยิน
โอ้มีสะพานข้ามโรงเรียนไปนำ
ไปถ่ายรูปไป
พอแล้วพากันไป ตื่นเต้นไล่เลย
โอ้ตื่นเต้น เจ้าเพิ่นตื่นเต้น
เครื่องเขาไว้ผมเป็นยังไงเนี่ย
บ่เป็นหยังดอกครูในอาจารย์เราก็ย้อน
โอ้ทุกคน สุดสุด <laughs> สุดยอดเลย
สะพานนี้โดดแล้วนะ สะพานตัวนี้โดดแล้ว
ยืนสองคนเรียนกันดู
เด็กน้อยอาบน้ำเมื่อกี้นี่เขาเจ้าหนีแล้วเขาเจ้าไปแล้ว
โอ้มันนั่งบ่ได้อันนี้นะ
นั่งกินนั่งต่อ
นั่งบ่ได้เด้อน้องมัน คิตินั่งได้อยู่นี่ <laughs> คิตินั่ง
ถ่ายรูปแต่
เออ เย้ฮอดแล้วบ้านนาทัง ที่นี่คือโรงเรียน พวกเจ้าเห็นยังเมื่อกี้นี่ โอ้ยแลนหมดแล้ว
เอาลืมล้างมือมืออุ้ย
เห็นไหม
สบายดีเด็กๆ
สบายดีนักเรียน
สบายดีสบายดีนะ
นักเรียนคือแลนนี่มา
มื้อเฮาก็สิได้เจอกันละมื้อน่ะ
นี่แล้วนะนี่
เฮียนห้องใดละผู้นี้
กางเต็นท์นะ
บ่หา
ป.5 ผู้นั้นเด้
มัน
ม.1 ละ จักปีละผู้เฮียนป.5 อ่ะ
12
12 ปีเนาะป.5 อยู่12 ปีอยู่ป.5 น้องเด้
13
13 ปีอยู่ม.1 โอ้แสดงว่าก็เจ้าเฮียนซ่าเด้นี่ ปกตินี่12 ปีต้องอยู่ม.2 แล้ว แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเฮียนซ่าดีกว่าบ่เฮียนเนาะ <laughs> อ่านออกเขียนเป็นก็พอแล้วไป เดี๋ยวไปเบิ่งโรงเรียน
แท้
เดี๋ยวไปเบิ่งโรงเรียนกับเจ้ากัน
อันนั้นไปเสื่องอยู่ห้องน้ำ
มื้อมาโรงเรียนเด้อ มื้อมาโรงเรียนมาเจอกันอยู่นี่แหละ มื้อไหนก็สิมา เป็นไงน้องม่านความรู้สึกแรกหลัง
นี่เลยกางเต็นท์
ตื่นเต้น
ที่มาฮอดอันบ้านนาทางทมิตร
ตื่นเต้นหลาย
ตื่นเต้นหลาย <laughs> บ่เคยมาจากเทื่อมันบอกเป็นคนอยู่แถวนี้
บ่เคย
โอ้โห
นี่น้องมันบอนกางเต็นท์
เอ้ามันควายกินข้าวบ่น่ะ
น้องวัวน้องควาย
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
ฮะ บ่ <laughs> โอ้เกลียวเบิ่งฮะ ไอ้เกลียวว่าข้าวพันเกี่ยวซะเบิ่งคืออันมีอันม่วงข้าวอยู่นี่แหละ ข้าวมันงามเนาะ ข้าวมันงามแล้วเฮาเบิ่งแล้วคล้ายๆคือข้าวยังอันพันเกี่ยวนี่แหละ
นี่ น้องมันทำนอนอยู่นี่อันนั้นก็มอกอันนั้นก็มอก
ตื่นเช้ามา
เฮามานอนที่เนาะ
ตั้งแต่โรงเรียนมัธยมนะมันคักกว่านี้ก่อน
แต่ว่าเราซิ่งทำมาเขาแต่คุณก็เนาะ
อยากเอารถซิ่งมาจอดอยู่นี่เลยแหละดีแท้
แม่นดีเทียก็ยังให้มันเป็นแบบ
รถ
บอเดี๋ยวเราก็ไป
นั้นเลยแหละ
เดี๋ยวหามึงดูหาเส้นทางดูมันตัวรถซิ่งอัน
คุยกัน คุยกันก่อน
เข้าอันล่องมาตามแคมห้วยนี่ได้บ่
ไม่
จะน้อยค่ะ
ดีแท้ก็อยากนอนอยู่นี่แหล้วนี่จังคัก
โรงเรียนมัธยมคักกว่า
ไกลบ้าน มันไกลบ้านนำ
โตวะ มาอ่ะนี่ จัดไปน้องมันมื้อนี้เต็มที่
เต็มที่เต็มที่ย่าง
เบิ่งคนย่างนำกลนี่ล่ะ
ระวังเหยียบขี้เด้อ ขี้งัวนะ
นี่น้องมัน
ย่างมาอุตส่าห์มาด้วยความมั่นใจ
น้องมันคนสวยสิพาไป
ย่างไปย่างมาไม่ใช่ขี้งัว
เบิ่งโรงเรียนก่อน โอ้ น้องฟาร์มคิดว่าบ่แตกต่างจากตอนที่น้องฟาร์มมาตอนนั้นเนาะ
โอ้ อยู่ที่โคเลยติดกันมันเป็นผู้หา
ยังคือเก่า
แผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงไชยบุรี
โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านนาทัง
ห้องการศึกษาธิการและกีฬาเมืองไชยบุรีโรงเรียนประถมศึกษา
คือมาอ่านหมดทุกอันเลย
แผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงไชยบุรี
นี่
ฮัลโหล
จ๊ะเอ
บ่มีนักเรียน
โอ้เลิกโรงเรียนแล้วน้องมันเลย
แล้วคือมีแต่ตัวซ้ำนี้นักเรียนซ้ำนี้บ่
ผมมีแต่ห้อง
นี่อันนั้นก็แม่น
โอ้ห้องนี้บ่ได้ใช้งานห้องนี้น่ะ
ป .1 อันนี้ป.5 ป.4 กับป.5
ป .4 ป.5 ปนกัน
ห้องนี้บ่ได้ใช้งานเลย ยังบ่ได้
อะไรคือของเก่า
<laughs> น้องมันนี่บ่ได้รออ่านจนหมดเลยนี่ ความลับได้น้องมัน นี่เพิ่นว่ากองหน้าบ่งามเนาะกองหน้าก็งามคือกันนั่นแหละ น้องมันแอคท่าแล้ว
ตัวจริงมันงามเนาะตัวจริงมันงามกว่านะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่เลย
แม่นความจริงมันงามกว่ากองหน้า
ข้างหลังมันก็งาม
อันนี้ห้องปยังอันนี้
นี่นะ
อันนี้มันน่าจะป.5 ป.4 บ่ดู
ป 2ป3บอกตัวหนึ่งอยู่ที่บอก
นี่ นี่ <laughs> ยางพานหมดทุกคนเลย ว้าว
นี่ห้องนี้
นี่เลยเซอร์ไพรส์
โอ้ตัวป่าสุมันใหญ่แท้หัวใหญ่มากเลยป่าเลย
ตอนนี้น้องฟาร์มอยู่ที่โรงเรียนแล้วเนาะทุกคนเนาะ
โอ้โหแค่นี้ป่า
อยู่ที่โรงเรียนประถมย่างมาเบิ่งหลังจากที่เฮามาฮอดแล้วเฮาก็มาย่างมาเบิ่งโรงเรียนก่อนเนาะแล้วก็จักหน่อยก็สิกลับไปที่หอพักครูแล้วก็ไปค้นเครื่องค้นของซอยกันพี่น้องเอ้ย
โอ้โห ป่าท่านจากที่ เป็น ติดมันเองเนาะ
นี่ทางหลัง
อืม มาแค่แต่บ่เป็นเรื่องนี้นะ
พี่เด้อคันอ้ายแล้วมาหาเอื้อยคันบ่อ้ายแล้วก็เมื่อเฮือน <laughs> อ้ายแล้วมาหาเอื้อยเด้อ
เพราะตอนนี้แหละมันจะมันย่อยไปยังไงเนาะ
อ้าย กับ
ต้องอยู่ของชีวิต
คุณน้องมันอารมณ์ดีห้องเพลงนะพี่น้อง มันก็เกินไป
แต่ว่าบ่นั้นมันจะมี
นอกกัน เปียวเรียกเหลี่ยมไปหาน้องเซว่าเปี้ยวนะฮะตัวหมากกิ้งหมากก็อย่าง
เออห้านใหม่กับนายก็ทำติ
โอ้อยู่นี่เบียร์ลังนึงประมาณเท่าไหร่แสน
โอเควันโตจัดการเลยวันนี้แกะเสือกก่อนแกะเสือกแล้วเขาก็เอาลงมา ค้นเครื่องค้นของลงก่อน เป่าไม้ตั้งไว้ว่าสิฮอด6 โมงแลงได้แต่ว่าฮอดก่อนเนาะบ่เป็นหยังเนาะ <laughs> เนาะวันโตฮอดก่อนบ่เป็นหยังเนาะฮอดก่อน6 โมงแลงเนาะ เป็นอยู่บ่ โอเคแกซอยกัน
ດຽວນີ້ກໍເອົາເຄື່ອງອອກກ່ອນທຸກຄົນ ມາລີນລົດເດ້
กันฟอง
นี่มื้อนี้น้องมันเป็นตากล้องเด้อพี่น้องน้องมันเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นตากล้องไปนำน้องมันสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าน้องมันสิอัปเดตว่าน้องมันสิไปทางใดเด้เนาะพี่น้องน้องมันเป็นตากล้องเนาะ
เป็นตากล้อง
มารับชมเป็นกำลังใจให้น้องมันเด้อเด้อ
โอ้มันตัวอยู่นะมันจะเสียงเพลงนะพี่ต้น
โอ้โหเด็กน้อยลิ้นนำแคมบ้าน พี่ น้องมันนี่สตอรี่อย่างเดียว
บ่มีช่างสตอรี่วะ
อ้าวเมื่อกี้บ่แม่นเสื้อตัวนี้นะน้องมันทันไปอาบน้ำแล้วติ
บ่แม่นถอดออกซื่อ
ฮะ
ถอดออก
ถอดออกบ่
มันฮ้อน
เออ ถอดออกเนาะคิดว่าน้องมันไปอาบน้ำบ่แม่นเด้ นี่ ย่างนำบ้าน โอ้ น้องมันบ้านนี่ใหญ่เนาะเฮาย่างมาบักไกลๆหาก็ฮอดเครื่องบ้าน ย่างมาจนเมื่อยละ บ้านใหญ่เด้นี่
หนึ่งวิคอเลย
ฮะ
หนึ่งวิคอ
เมื่อกี้ยังก็ยังบอกไอ้ฟาร์มซื้ออยู่พุ่น
จับนะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ น้องมันบอกว่าเมื่อกี้น้องมันเอาแว่นมาน้องมันบอกว่าอันคาดยังก็คาดใดแต่ห้ามคาดแว่นว่าซั่นต้องแย่งแว่นเนาะ นี่คนน้อยมาลิ้นน้ำมื้อนี้
อืม
มื้ออื่นมาเด้อมื้ออื่นมากินข้าวสวยเด้อ
เอิ้นมาโรงเรียน บ่ต้องอายดอก
แต่เสาบ่ทัน
เอาถ้วยเอาบ่วงมา
<laughs>
<laughs> เอาถ้วยเอาบ่วงมา มากินข้าวนำกันบ่ต้องอาย
อายบ่ได้กินแล้วเนาะ
อ้ายหยังนี่ก็เอ่ย เฮาก็ไปนำเฮือนดุดุ
บ่ทันเห็นกันจักเทื่อเด้อเนาะ
อ่า
กับผู้นี้นะค่อยเราจื้อแต่ลูกชายหั่นอันผู้
มัน บักท้องนะท้องกับบักเงินเนาะ
ลูกชายหั่นแม่น
อีนี่มันก็ไปดุเนี่ยไปพุ่นไปเถอะมันก็ไปนำผู้เดียว
ไปแล้วมันก็ไปแว่หัน
แต่ว่า น่าจะเพิ่นยังน้อยติหรือว่าจังใดบ่จื้อ
ไปปีกายก็ไป
ว่างปีไกก็ไป
ปีนี้ก็หัวปีหันเด้นะ
ปีนี้ก็ไป
ต้นแม่ไปกิน
จื้ออยู่บ่ไปเฮือนเอื้อยน่ะ
น้ำกินหยัง มันก็จื้ออยู่เด้ มันว่า
เขินเนาะ <laughs>
มันว่าเออผู้ตุ้ยๆนั่นนะแม่อืม
<laughs> ผู้ตุยๆอันไปกินน้ำหันบ่
เออ เออ ผู้ตุ้ยๆหั่นแหละ
นี่เพิ่มความอบอุ่น
มีหมอกแล้วเด้นี่เป็นเปียกแล้วนี่พื้นนี่
อืมหมอก
อากาศหนาวแล้วเด้
เปียกโอ้นี่
ดี
เปียกแท้เด้นี่โอ้ล
ดังไฟติดอยู่บ่เนาะเขาจะบอกว่าดังไฟบ่ติดนี่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ่กุ้มนะเขาจะว่า
มพัด จอยๆ <laughs>
ดังไฟบ่เป็นเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ่กุ้มเขาจะว่า
บอกเราหัวเนาะ
เขาว่าลูกสาวหาคนละผู้ใดผู้ใดฮู้ล่ะ ฮู้ <laughs> คืออันนั้น
เขาบ่ลงเก็บไว้ อ๋อน้องโฮจะมาได้หาจักโล
เอา
โอ้โห
อันนั้นก็ได้หมด
บ่ได้สั่งเลยเจ้า
หาหุ่นตีละเกลือ
Có tia của non gì lô, có tia của nhớ họ bù bù, có tia có nó xa lô, có tia xa nhỏ dễ cú, ê cú bờ cả ua có tu, tu lô có tu nàng ê. Vì có xa nhỏ dễ dễ, vì có xa tua cô tê, xa ua có tu pla ê, tua tê ư mùa kê, ê số nhà có yêu ua bù cú. Có tia cô nó sông cao, cú mua ya có xa tao, có xa ô có tu luôn trao, vì cú nó sông cao thao, bỏ kia có tư xa tao, tao mua có nhà tu nhà. Có là lũ mà thế chân đại xia, có là lũ mà thế chân gì nhỉ, hãy cho cái bọn nhà lũ xia.